หัวใจคืออวัยวะที่มีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเพราะเป็นอวัยวะซึ่งสูบเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายถ้าหากว่ามนุษย์เราปราศจากหัวใจก็ไม่อาจจะทำให้มีชีวิตอยู่ได้ด้วยความเชื่อนี้เองครับทำให้หัวใจเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังมงคลที่แสดงถึงความสำคัญในการใช้ชีวิตหรือการทำกิจการต่างๆและเครื่องรางของขลัง ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือหัวใจเสน่ห์นั่นเองหัวใจเสน่ห์ความเชื่อผู้ที่ห้อยบูชาหัวใจเสน่ห์นั้นจะมีคนเข้ามาหาอย่างไม่ขาดสายเป็นเสน่ห์ที่ต้องตาต้องใจต่อผู้ที่พบเห็นพบเจอทำให้คนอยากเข้ามารู้จักและเข้ามาทักทายเป็นของคลังที่มีพลังเสน่ห์สูงมากหากผู้ใดที่เข้ามาหลงรัก มักจะไม่เสื่อมคลายซึ่งหัวใจสเสน่นั้นจะประกอบไปด้วยของสเสน่ห์ที่มีอาถรรพ์มากมายตามแต่ละสีเช่นสีเขียววานรากราคะทำให้เกิดราคะในตัวทำให้เกิดกามอารมณ์หัวใจสเสน่ห์สีชมพูวานดอกทองแท้ทำให้เกิดเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็นหัวใจสเสน่ห์สีน้ำตาล วานดอกทองมหาอุดมส่งคุณค่าในด้านเมตตามหาสเสน่ห์รุนแรงและเป็นที่นิยมใช้มากที่สุดสีสม้มวานจูงนางเป็นวานที่นำมาใช้ทำเครื่องรางของขังด้านสเสน่ห์ที่ขาดไม่ได้สีเหลืองวานสาวหลงเป็นวานที่ช่วยในด้านการค้าขายและมีเมตตามหานิยมสูงสีฟ้า ว่านดอกทองโยนีเป็นวานที่ทำให้สเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามทำให้เพศตรงข้ามอยากเข้ามาทักทายพูดคุยด้วยสีม่วงดอกทองขเขมรช่วยในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองในด้านกิจการงานซื้อขายและสีแดงวานไก่แดงเป็นวานจากทางพม่า นิยมใช้ในด้านโพคทรัพย์ดนบรรดาลใจให้เจ้าของกิจการเจริญในหน้าที่การงานจะค้าขายแห่งหนใดไม่อดและไม่จนซึ่งจะเห็นได้ว่าหัวใจสเสน่ห์แต่ละสีนั้นจะมีพุทธคุณที่โดดเด่นในด้านต่างๆแตกต่างกันไปตามมวลสารอาถรรพ์ที่ถูกบรรจุอยู่ในหัวใจสเสน่ห์ ซึง้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาหัวใจสเสน่ห์ตามแต่ละสีของร้านเราท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมาอย่างลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้หรือท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับและท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของเราอย่างเป็นทางการและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆและสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับสวัสดีครับ